Abonzo Yama Mitsu ฟาร์มแกะวิวงามแห่งเมืองเชียงราย วันนี้เชียงรายมีฟาร์มแกะเปิดใหม่อีกหนึ่งแห่งชื่อ Abonzo Yama Mitsu ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านป่าอ้อ ถนนบายพาสฝั่งตะวันตก ตำบลแม่ยาว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายค่ะ Abonzo Yama Mitsu เป็นฟาร์มแกะที่ตั้งอยู่บนเนินเขา มีพื้นที่กว้างขวาง มีวิวทิวทัศน์สวยงาม นักท่องเที่ยวสามารถมองเห็นน้องแกะขนฟูวิ่งเล่น หรือเดินเล่นเล็มหญ้า
ท่ามกลางวิวแม่น้ำกกและขุนเขาตั้งตระหง่านค่ะ ที่นี่ตอนนี้มีน้องแกะขนฟูพันธุ์คอริเดลจากออสเตรเลียอยู่เกือบ 40 ตัวให้นักท่องเที่ยวได้ชมและสัมผัสความน่ารักของน้องๆ รวมถึงให้อาหารพวกมันด้วยค่ะ
นอกจากนี้ฟาร์มแกะ Abonzo Yama Mitsu ก็ยังมีคาเฟ่ให้นั่งชิลๆ จิบชา กาแฟ พร้อมแลน้องแกะกันอย่างเพลิดเพลิน ใครที่ขึ้นไปเที่ยวเชียงรายที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับครอบครัวที่อยู่ใกล้ตัวเมืองที่น่าสนใจมากอีกแห่งหนึ่งค่ะ ฟาร์มแกะ Abonzo Yama Mitsu เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา
8 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกา โดยเก็บบัตรค่าเข้าชมน้องแกะคนละ 100 บาท เด็กสูงไม่เกิน 110 เซนติเมตรเข้าฟรี นักท่องเที่ยวสามารถนำบัตรเข้าชมไปแลกเครื่องดื่ม 1 แก้วที่ทางร้านกำหนดได้ค่ะ